สวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้านะครับผมวันนี้เราจะพาแม่แป้นเราเดินออกกำลังกายแป้นสวัสดีจ้ากันแล้ว สวัสดีจ้า สวัสดีค่ะ ออกกำลังกายนะลูกนะ วันนี้เราจะออกกำลังกายด้วยกันนะลูก ไปด้วยกันนะ โอเคนะครับ เราก็จะได้ออกกำลังกายกับแป้นไปด้วยนะครับ วันนี้นะพบน้องอ้อยด้วยเล็กน้อยๆนะครับ เป็นกำลังใจในการเดินทาง ของแม่แป้นของเรานะครับผมนะ วันนี้ออกกำลังกายนะลูก ไปด้วยกันนะ จ้าไปด้วยกันนะ หวังว่าจะได้ออกกำลังกายด้วยกัน แข็งแรงด้วยกันนะลูก โอ้โหนะครับผมวันนี้พาแป้นออกกำลังกายนะออสเราไม่เดินนะวันนี้ออสเราอยู่ด้านบน นะครับผมอ่ะค่อยเดินนะลูกนะ หิวอีกแล้วเหรอ ไม่หิวหิวตลอดเลยนะเราอ่ะเดี๋ยวนี้ หืม หิวเก่งนะเดี๋ยวนี้ อ่ะสวัสดีแม่ เอฟ ซี นะลูกสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวย สวัสดีค่ะยังไงค่ะสวยแล้วสวย สวัสดีค่ะ สวัสดีแม่ เอฟ ซี หน่อยค่ะ แป้นออกกำลังกายนะ โอเคนะครับเดินออกกำลังกายกันไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับผม นี่เราก็พูดคุยกันไปเรื่อยๆนะแฟนเราเป็น คุยเก่งมากเลยนะครับผมเราไปไหนมาไหนไม่ ไม่ต้องห่วงนะเรามีเพื่อนคุยแล้วตอนนี้นะครับผมคือแม่แป้นเรานี่เองนะครับผมดีฮะ รักสะอาดมากนะดูไม่เหยียบไม่เหยียบอึนะตามเส้นทางจะมีอึช้างเขาก็ไม่เหยียบนะครับ เป็นช้างที่รักสะอาด ไม่เหยียบโคลนด้วยนะครับผม นี่ ออกกำลังกายกันนะครับผม นะออกกำลังกายด้วยกันนะ ดู เพื่อนๆน่าจะไปก่อนหมดแล้วนะครับเหลือแต่แม่แป้นเรา นี่นะ แป้นจ๋า แป้น ทางนี้ ทางนี้ลูกแหม อะ อยากกลับบ้านแล้วเหรอ ฮะ ไม่อยากออกกำลังกายเหรอลูก ออกกำลังกายดีแล้วนะครับผมจะได้สุขภาพดีนะครับเนาะสุขภาพจะได้ดีนะแป้น จ้ะมาเร็ว ถนนไม่ค่อยดีนะ บนไหนลูก โอ้โหหิวนะครับผมนะ นี่เราก็อยู่กับแม่แป้นเรานะครับผมวันนี้นะ พากันออกกำลังกายนะครับผมมา เดินจิ๊กจ๊อกจิ๊กจ๊อกนะฮะ นี่ ไป มาเร็ว ไม่ต้องเดินเร็ว เราเดินแบบ จอกจอกนะฮะ คือไม่ต้องเดินเร็วนะ ค่อยๆเดินนะลูก เร็ว เร็วมา หิวนะหิว หิวก็อ๋อจัดไป หิวก็กินไปเลยนะอย่าเอาของเขามา เร็ว แป้นจ๋ามาเร็ว เร็ว อย่าเอาของเขามา เร็ว วาง วางเร็วมา มาเร็วมา ดูไป ไปเอาย่างเขาอีกแล้ว แน่ไปเอาของเขาอีกแล้วนะ ฮะเป็นไร หิวเหรอคะ แป้น มานี่ก่อนเดี๋ยวค่อยกินมา มาเร็วมามานี่ก่อน นี่ เร็วมา มาหิวเหรอแป้นหิวเหรอคะ ฮะลูก แป้นหิวเหรอ อ้าปากหน่อยเร็ว บนสูงสูง นี่นะอร่อยไหมคะอร่อยไหมลูกอร่อยไหม อร่อยค่ะ สวัสดีสวยนะสวัสดีสวยหาวถอยถอยกัน ถอยสวัสดีสวยนะสวัสดีสวยของข้าสวยลูกของข้า ไปออกกำลังกายกันนะ ไปเลยนี่นะครับผมแม่แป้นเรานะครับผม แป้นสวัสดีข้าวสวยลูกข้าวสวย ค่ะ แป้นเองค่ะ <laughs> นี่นะครับเส้นทางที่เราเดินนะไกลอยู่นะ ไกลมากเลยนะครับไป นี่ แป้นเรา มีโซ่ก้อมไปด้วยนะอันนี้จะเป็นโซ่ก้อมเราไปผูกช้างเรา จะได้ไม่ต้อง อ่ามีหลักนะฮะเราก็จะผูกตรงไหนก็ได้หมดนะครับผม ไปเลยครับผมตอนนี้เราอยู่ในหลังแป้นนะแป้นหิวอีกแล้วเหรอ โอ้โหหิวนะครับผมนี่นะเรา มีน้ำอ้อยนะครับผมนี่นะแป้นหิวยังคะ แป้นหิวแล้วเหรอ บน เอานะครับผม นี่มาเร็ว ดูครับแม่แป้นเราเจอหนุ่มหล่อนะครับ นี่แป้นมานี่ลูกโอ้โห เยี่ยวเรื่อยๆเลยนะเจอหนุ่มหล่อไม่ได้เลยนะดูนะครับ นี่ดูเขาเยี่ยวดิ วางแข้งวางขาโอ้โหติดใจนะติดใจพ่อรูปหล่อพลายหนึ่งนะครับผมนี่ งายาวออกมาแป้น หล่อไหมหล่อกว่าออสเลยเหรอ ฮะแป้น หล่อกว่าออสเลยลูกโอ้โหนะครับหล่อแป้นบอกว่าหล่อนะ หล่อมากเลยเหรอลูกฮะชอบไหม ชอบเลยเหรอ โอ้โหชอบนะครับผมนะ แป้นชอบงายาวๆนะเชือกไหนไม่มีงาสีดอไม่ชอบนะครับชอบแบบงายาวดูดิ มานี่เร็วมา แป้น เนี่ยไปขวางทางเขาอีกมา เข้ามาเร็ว โอ้โหจะออกกำลังกายไหมเนี่ยฮะ ไป นี่หนุ่มหล่อครับพลายหนึ่งงายาวนะครับวันนี้ ออกกำลังกายนะฮะกับแม่แป้นเรานะ นะ มีรีสอร์ทมีหรือเปล่าครับ จะสวยครับ
มีครับกล้วยหนึ่งวีครับ
กล้วยหนึ่งหวีนะอ๋อสุบคอได้เลยนะ กล้วยหวีเดียวสุบคอได้เลย ยกให้เลยแม่แป้นเรา เร็วมา มาแล้วจ้าไป ออกกำลังกายเนาะแป้นเนาะ นี่ ดูครับติดใจสุดหล่อ บิดเนื้อบิดตัวดูครับตีงวงเคาะงวงนะ เขาดีใจนะครับได้ทักทาย ช้างหล่อนะครับผมนี่นะ แม่เจอหนุ่มหล่อไม่ได้เลยนะครับผมดูดิครับ มาแล้ว พากันออกกำลังกายนะครับแต่เราก็เดินไปกับช้างดีกว่านะครับเพราะว่าแฟนเราเจอหนุ่มหล่อเนี่ยไม่ยอมเดินเลยนะครับผมนั่งคอไม่สนุกเลยนะ เวลาเจอสุดหล่อเขาเนี่ยดู นั่งบิดตูดอยู่นั่นแหละมาเร็ว เร็วเร็วเร็วหน่อย อ่านะครับผมเจอสุดหล่อพลายหนึ่งนะครับผม แป้นชอบเลยนะ ชอบไหมลูกชอบไหม โอ้ยชอบเลยเหรอ โอ้โหติดใจไหมชอบไหมพลายหนึ่งไหม หล่อไหมแป้นหล่อไหมลูก หล่อไหมคะ โอ้โหหล่อนะครับคือเขาดูแต่พลายหนึ่งนะไม่ดูเส้นทางดูดิครับ บอกว่าพลายหนึ่งหล่อมากเลยนะดูงาใหญ่งายาว แป้นชอบเหรอลูกชอบไหม ฮะ ชอบมากเลยเหรอ โอ้โหนะครับดูครับพี่สนใจพ่อควานแล้วตอนนี้ บิดซ้ายบิดขวา เขาชอบนะฮะ แป้นเราเลยแบบตอนนี้รู้สึกว่าเหมือนจะพร้อมนะ พร้อมพร้อมมีเนื้อคู่นะครับผมเนี่ย เพราะเขามีลูกมามาเชือกหนึ่งแล้วนะครับผม ถ้ามีพ่อพันธุ์ที่นี่อาจจะ มีลูกที่สองได้เลยนะไพออสเรานี่ไม่ต้องหวังแล้วนะครับตอนนี้นะแป้นมา มาลูกมา เร็ว
สาวคนดูสาวเลย
<laughs> โอ้โห แป้นหิวเหรอกินไหม รางวัลไม่เอาเหรอมา บนมา มาจากมาเร็ว โอ้โหนะครับผมนี่นะ โอเคนะพลายหนึ่งนะครับผมนี่ สุดหล่อนะ สุดหล่องายาวนะครับผมนี่ไปแล้ว เนี่ยติดติดใครไม่ติดติดไม่ใช่อีกละ ดู ติดหมดนะแล้วแป้นเรานี่ เหมือนรู้จักเขาหมดแหละดูนี่กลัวเขาทำให้อีก <laughs> เอาดิ นู่นพายหนึ่งนู่นเนี่ยเห็นไหม เห็นไหมสุดหล่อนู่นเนี่ยเห็นไหมเปล่า ฮะ เห็นสุดหล่อไหม โอ้โหเนี่ยเกือบดู จะไปหาพายหนึ่งแล้วนะฮะดูนะฮะ
ติดต่อเริ่ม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 สมา
มาค่ะมาเร็วมาคนสวย
ไปเป็น
ไปเร็ว แหมเจอหนุ่มหล่อแล้ว จะจะทิ้งพ่อแล้วนะตอนนี้นะ คือไม่ตามไม่ตามพ่อแล้วตอนนี้ ไปแป๊ดไปไปหนึ่งไปก่อนแล้วนะ มาดิไม่ทันคุณหล่อแล้วนะสุดหล่อแล้วนะแป้น ไปเร็วหน่อยลูกเร็วๆหน่อย ไปเร็วมานะครับเดี๋ยวออกกำลังกายกันหน่อย จ็อกกิ้งกันหน่อยนะแป้นมา เร็ว เร็วมา เขาหลบอึนะอึข้างทางนี่เขาไม่เหยียบเลยนะดู ดูเขารักษานะครับดูนะครับ ดมมาดมกัน ไม่ใช่อึสุดหล่อนี่มาเหยียบนะ ดูเขาทำนี่ ไป ไปเร็ว ก็ออกกำลังกายกันหน่อยนะครับผมวันนี้เช้านี้นะ มากับแป้นแล้วครับผมทุกคน เนี่ยเจอหนุ่มหล่อแล้วไปก่อนแล้วก็นิ่งเลยนะเมื่อกี้อยู่กับพลายหนึ่งไม่นิ่งเลยนะครับผมคือจะไปหาเขาอย่างเดียว นะครับ สวัสดีตอนเช้าด้วยนะครับเช้าวันนี้ก็พาแป้นออกกำลังกายนะครับผมนี่เจอเพื่อนๆที่ไรนี่ไม่ค่อยจะเดิน ดูครับ แป้นมา เร็ว เป็นไรไม่เดินนะ ฮะลูก ไปกลับบ้านก่อนไป มาเร็วมา เอ๊ไม่เดินแล้วเหรอฮะ แป้น แป้นเดินไหมเนี่ยไป รอเพื่อนอยู่ได้นะครับผมมาพ่อเป็นเพื่อนให้แล้วนะเข้าใจไหม ต้องไปนะ มาเร็วมา อ้าปากเร็วมาเอารางวัลหน่อย รางวัลหน่อยค่ะ นี่รางวัลนะครับผมไปแป้นมา เดินต่อนะครับผม ก็ระยะทางสองกิโลนะ ก็วนที่ปางเขาเลยแหละนะครับผม ก็สนุกดีครับออกกำลังกายตอนเช้าแบบนี้นะ มาเร็วมา มา มาเลยเร็วค่ะมาแล้วเหรอ หิวยัง เอ๊ะมาอ้อนอีกอะอ่ะบนหน่อย บนหน่อยบนหน่อยค่ะ บนหน่อยบนหน่อยหิวยังแป้นหิวยัง หิวแล้วเหรออ้าว จัดไป นะครับผม ออกกำลังกายกันก็สนุกดีนะครับทุกเช้า อากาศดีมากนะครับตอนเช้าๆแบบนี้นะครับผมเราช้างแต่ละเชือกควานนะครับก็พาช้างกันออกกำลังกายนะครับ นี่วันนี้เราก็เดินกับแป้นนะเมื่อกี้ก็จะนั่งคอไปละ เจอพายหนึ่งแล้วโอ้โหไม่ยอมเดินนะฮะติดติดใจนะครับสุดหล่อนะครับเจอสุดหล่อไม่ได้นะ ออสนี่ไม่เท่าไหร่นะเห็นคนหล่อกว่าออสนี่โอ้โหไม่ยอมมากับพ่อเลยนะ ติดใจพายออสไม่เอาแล้วพายออสเนาะ จะเอาพายหนึ่งเหรอ โอ้โหนะดูฮะจะเอาพายหนึ่งนะครับผม จะไม่เอาไอ้แป้นแล้วล่ะ อ่ะนี่นะครับตอนนี้เราก็เดินทางกันก็จะถึงที่บริเวณช้างอาบน้ำแล้วนะครับเราก็คงต้องอาบน้ำแป้นเราแล้วก็ไปกินหญ้าต่อนะครับผมนี่นะกิจวัตรของเราไม่มีอะไรมากนะครับออกกำลังกายทุกเช้านะครับ แล้วก็พา ช้างออกกำลังกายนะครับกินหญ้าดื่มน้ำนะครับผมนี่ สบายๆนะครับ ก็ทำงานไปเรื่อยๆนะครับทุกวันนะฮะการดูแลช้างก็เราจะ ไม่มีวันหยุดนะฮะคือช้างเขากินได้ตลอดเวลาอยู่แล้วนะครับผม หิวยัง หิวแล้วเหรอ อ่ะสวัสดี เอฟ ซี นะเราสวัสดีค่ะก่อน สวัสดีข้าวสวย สวยค่ะสวยนาย ตัวไหน อืมนะครับผมนี่นะ ก็เวลาเดินก็มีรางวัลให้เขาเนี่ยก็จะเขาจะเดินดีมากเลยนะครับ เขาจะกิน นิดหน่อยแล้วก็เดินต่อนะครับเป็นรางวัลในการเดินทาง ของแม่แป้นเราเองนะครับผม แป้นสวยหรือเปล่าเนี่ยวันนี้สวยไหม ฮะ รู้ตัวว่าสวยไหมสวยไหมลูก แป้นสวยเหรอคะ โอ้สวยเนาะ นะไป เดี๋ยวไปอาบน้ำก่อนนะ อาบน้ำไปเนี่ย อาบนะ ตกใจเสียงเพื่อนอีกแล้วนะ โอ้โหนะ นี่เขาเป็นมิตรทุกเชือกเลยนะแม่แป้นเราแบบ ชอบเข้าไปหาเขาไปทำความรู้จักกับเขาตลอดเลยนะครับ เป็นช้างที่ทำไมตรีต่อเพื่อนๆได้ดีมากนะครับแต่บางเชือกบางเพื่อนบางเชือกนะครับ ก็ไม่เป็นมิตรกับเขาหรอก <laughs> มีแต่แป้นนี่แหละอยากเป็นมิตรกับเขานะครับผมบางทีก็เดินเจอเขาสวนกลับนะ บางทีเชือกอื่นเขาไม่ยอมไม่ชอบนะฮะ เขาก็จะสวนกลับได้เลยนะครับนะหิวอีกแล้วเหรอ อาปากสูง <laughs> นี่นะครับผมมาได้ไหมเร็ว เอาโอเคนะครับก็เดินออกกำลังกายกันไปเรื่อยๆนะครับผมนี่ ตอนนี้ก็จะถึงที่ช้างอาบน้ำละอีกนิดหนึ่งนะครับเดี๋ยวเราจะพาแป้งเราอาบน้ำนะครับผม แล้วก็กลับไปกินหญ้านะครับผมนี่นะ เอาแล้วนะครับตอนนี้เราก็ถึงบริเวณช้างอาบน้ำละเดี๋ยวเจอพลายหนึ่งอีกแล้วนะนี่พลายหนึ่งครับ อาบน้ำอยู่นะครับผมแป้น แป้นจ๋า แป้น อาบน้ำยังไปอาบน้ำนะ ไปเห็นไหมสุดหล่อนู่นเห็นไหม สุดหล่องายาวโอ้โหเดินเร็วเลยนะ เจอเจอหนุ่มหล่อเดินเร็วนะครับ มาเร็ว แป๊บหนึ่ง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 นี่ครับก็หลังจากออกกำลังกายก็เติม พลังงานกันหน่อยนะครับดื่มน้ำก่อนนะครับผม ดื่มน้ำแล้วก็อาบน้ำทีหลังนะนี่พลายหนึ่งนะครับผม งายาวสุดเนี่ยรอสุดในที่ปางเลยนะครับ เป็นช้างที่สวยนะฮะงายาวนะครับผมนี่ อาบน้ำนะครับผม อาบน้ำอาบน้ำนะครับผมนี่ไม่ช่วยนะครับ ก็มีลูกมาแล้วสองเชือกนะ นี่ก็ เมื่อคืนฝนตกนะครับเล่นโคลนนิดนึง แป้นเรานี่แบบอยู่ในโรงนะครับตัวสะอาดอยู่นะครับผม <laughs> นี่ดื่มน้ำอยู่นะครับผมนะ หิวนะครับหิวน้ำอยู่นะครับ นี่อาบน้ำ ไม่อันนี้แม่ช่วยนะครับผมอาบน้ำอยู่นะ ก็มีนะครับนี่จะเป็นสมุนไพรนะ คือซาบ้านะครับผมนี่
สมุนไพร
มีฟองนะครับตัวนี้นะ อาบน้ำหน่อยอาบน้ำหน่อยนะครับดู นอนผ้าแบบ ร้อยพี่ควานอาบให้เลยนะครับไม่ช่วยของเรานะครับ นี่นะครับ นี่แป้นเรานี่แบบดูครับเขาจะแกล้งเราอีกแล้วนะครับผม คือแกล้งทำเป็นดื่มน้ำนานๆนะครับผมดูนะครับ <laughs> มาพอยังลูกมานี่มา พอเราจะหยิบสายยางนะก็ดื่มน้ำต่อดูดีครับ นั่นจะเป็นอ่า มานี่มาเร็วมานี่มา พายหนึ่งนะอาบน้ำอยู่นะครับขัดขัดยังสวยเลยนะตัวนี้พี่ควานเขาจะขัดยังดีนะครับผม อ้าวแล้วนะอาบน้ำก่อนลูกอาบน้ำก่อนนี่แย่เขาอีกละ นี่ดูเขาอาบน้ำดินี่เขานั่งแปรงไม่มีเลยเว้ยแปรงไม่ไหนหมดวะ ห่อแปรง ไม่มีเหรอ โอ้โหแปรงนี่หายบ่อยเหลือเกินแปรงที่ อาบน้ำของเรานะมีแปรงนะครับมีมีนะครับแต่มักจะหายนะ ไม่รู้นะครับสงสัย มีคนเอากลับบ้านมั้งเนี่ย <laughs> ไม่เป็นไรเราวันนี้เราแค่อาบน้ำเฉยๆแล้วกันนะ แหมเจอหนุ่มหล่อนี่ไม่ได้เลยนะดูดิครับ ได้ไหม เจอหนุ่มหล่อไม่ค่อยได้แฟนเราบอก นี่ติดใจครับติดใจภายหนึ่งนะครับผมดูครับ หนุ่มหล่อหนุ่มหล่อ นี่ก็สาวสวยอีกเชือกหนึ่งนะ อ่าแม่มีนานะครับผมแป้นมาเนี่ย โอ้ยลูกสาวเรานี่ นี่นะดูครับ ค้นหาอะไรนะครับค้นหา ค้นหาแต่หนุ่มหล่อเลยนะดูพอเขาขยับมาโอ้โหทำหน้าหนี ดู โอ้โหโอ้โห เอาจีบหน่อยจีบหน่อย ใครหนึ่งจีบหน่อย เอาละ โอ้โหพายหนึ่งอาบน้ำนะครับผมนี่ แป้นมาเร็วอ่ะแป้นเราอาบน้ำเสร็จแล้วนะ ดูพายหนึ่งครับอาบน้ำหล่อมากเลย สุดหล่อนะฮะดูครับ แม่ แป้น นี่ครับพายหนึ่งนะครับรูปงามนะครับผม อ่ะแม่แป้นเราอยู่ไหนเอ่ยเนี่ยอาบน้ำเสร็จแล้วเหรอ แหมอย่าไปแย่ยาเขาลูกมานี่มาเร็ว มา ไปกลับบ้านกันนะ ไปกินหญ้ายัง หิวยังหิวหญ้ายัง อืม โอเคนะครับตอนนี้เราก็อาบน้ำเสร็จสิ้นแล้วครับผมวันนี้เราก็เดินออกกำลังกายกันแต่เช้าก็ เสร็จสิ้นแล้วนะครับผมก็ถึงที่หลักเราแล้วแล้วก็จะพาแป้นไปกินหญ้าต่อนะครับผมยังไงก็ฝาก ฝากกดไลค์กันด้วยนะครับผมเช้านี้ก็เป็นวันที่ออกออกกำลังกายนะครับผมก็ออกทุกวันนั่นแหละนะครับแต่วันนี้เรา สนุกไปการออกกำลังกายกับแม่แป้นเราด้วยนะครับผมนี่ แป้นเราก็ทักทายสุดหล่อนะฮะพายหนึ่งนะ แป้นหิวยัง หิวยังลูก แป้น อยากกินหญ้าหรือยัง อยากกินหญ้าแล้วเหรอ โอ้โหนะครับผมอ่ะ เราจะพาแป้นไปกินหญ้าต่อนะครับผม นะแป้นแป้นจ๋า แป้นมาดี เอฟ ซี หน่อยเร็วมาดีข้าเร็ว ดี เอฟ ซี ข้าก่อนข้าดีลูก มาหน้านี่มาเร็วสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะ แป้นสวัสดีค่ะ เอฟ ซี หน่อยลูก แป้นจะกลับบ้านแล้วนะ นะฝาก เอฟ ซี กดไลค์กดแชร์หน่อยลูก กดไลค์หน่อยแชร์หน่อยค่ะ แป้นจะกลับแล้วนะ บ๊ายบายนะ ฝากติดตามกันด้วยค่ะ โอเคนะครับผมอย่างก็ลืมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะบอก เอฟ ซี หน่อยลูก กดไลค์แป้นด้วย <laughs> โอเคนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ สวัสดีนะครับบ๊ายบายครับบ๊ายบาย เอฟ ซี หน่อยลูกบ๊ายบาย ไปหน่อยลูก